หนึ่งสองสามสี่ห้า มาถึงแล้วเด้อวัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับที่พักนะครับ จะเดินทาง ไปพักกับพระอาจารย์สมหวังนะครับพระอาจารย์มหาสมหวัง ทิตะสังวโรนะครับ ยังงามเหมือนเดิมนะครับวัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับ มาเมื่อไหร่ก็ประทับใจในความงามนะครับ เหมือนเมืองสวรรค์เลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงลากกระเป๋านะครับ เข้ามาในเขตสังฆาวาสนะครับนี่ เงียบนะครับเงียบสงบดีนะครับวัดโพธิ์ท่าเตียน กระถางดอกไม้นี่นะครับ มาเมื่อไหร่ก็จะวาง เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้โดยเฉพาะความสะอาดนะ ความสะอาดนี่เป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับประทับใจนะครับ เมื่อก่อนจะอยู่ใกล้ๆประตูนู่นนะครับคณะนหนึ่ง ไม่ลากกระเป๋าแล้วนะครับเสียงมันดังนะครับก็เลย หิ้วเอานะครับ ตีสี่ห้าสิบห้านาทีนะครับ ตรงนี้เป็นอาคารเรียนนะครับนี่ เรียนประโยคเจ็ด ประโยคแปดประโยคเก้าอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เด้อ แต่ว่ากุฏิที่จะมาพึ่งพิงอาศัยนี่อยู่ด้าน ติดประตูโน้นนะครับ พระอาจารย์มหาวิชัย นึกว่าใคร ทำไมไม่ใส่อังสะละเนี่ย โอ้จะอาบน้ำ โอ้มาถึงก็เจอคนหล่อเลยเนาะนี่เนาะ โอ้ดีใจจังเลยเนี่ย สัตวัตอยู่หรือเปล่านี่สัตวัตอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย โอ้สาธุสาธุ อาจารย์สมหวังอยู่ไหมเนาะเนี่ย
อยู่อยู่ครับ
อืม